Welcome to my classroom. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแป้งสอนแนะแนวนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูแป้งนะคะ คุณครูวรรณภาชมสุรินทร์จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิค่ะ สอนในรายวิชากิจกรรมแนะแนวระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ก่อนที่คุณครูจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูมีคำถามที่อยากจะถามนักเรียนค่ะ เคยเป็นไหมคะนักเรียนที่ในบางครั้งเวลาในคาบเรียนเนี่ยเราจะตั้งใจเรียนยังไง พยายามฟังคุณครูสอนจดตามทุกครั้ง แต่เรียนยังไงก็ยังไม่ค่อยเข้าใจทำโจทย์ก็ยังไม่ค่อยได้ จนบางทีเนี่ยเราแอบรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่เก่ง หรือว่าบางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองโง่หรือเปล่า แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งคิดว่าเราเนี่ยไม่เก่งหรือว่าเป็นคนโง่นะคะ นักเรียนอย่าโทษตัวเองนะคะ เพราะในบางทีนะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่ได้เจอสไตล์การเรียนรู้ที่ใช่ หรือวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตัวเองก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ครูแป้งนะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับสไตล์การเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ วิธีการเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยถนัดในการเรียนรู้แบบไหน ด้วยเทคนิค VARK Model หรือ VARK Model นั่นเองค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ VARK Model นะคะ หรือ VARK Model เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นในปี 1992 โดยนักการศึกษาชาวนิวซีแลนด์ที่มีชื่อว่าคุณเฟลมิงและก็คุณมิลนะคะ เพราะเขามีความเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยมีศักยภาพหรือมีความสามารถในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันค่ะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าบางคนอาจจะถนัดการเรียนรู้ด้วยการมองภาพ บางคนอาจจะถนัดการเรียนรู้ด้วยการฟัง หรือบางคนอาจจะถนัดการเรียนรู้ด้วยการอ่านนั่นเองค่ะ ซึ่ง VARK Model หรือ VARK Model นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 4 รูปแบบการเรียนรู้ค่ะ รูปแบบแรกนะคะคือ V Visual Learning รูปแบบที่ 2 A Auditory Learning รูปแบบที่ 3 R Read and Write Learning และรูปแบบสุดท้ายนะคะ K Kinesthetic Learning วันนี้นะคะ คุณครูก็เลยอยากจะชวนทุกๆ คนนะคะ มาทำการสำรวจแล้วก็ค้นหาสไตล์การเรียนรู้ที่ใช่ของตนเองนะคะ เพื่อที่ให้นักเรียนเนี่ยได้ไปพัฒนาตัวเองทางการเรียนรู้ได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นเนาะและรายละเอียดของสไตล์การเรียนรู้ทั้ง 4 รูปแบบ VARK Model ของเราเนี่ยจะมีรายละเอียดยังไงบ้าง ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ไปรับชมกันต่อกับแอนิเมชันการค้นพบสไตล์การเรียนรู้ที่ใช่ด้วย VARK Model กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เรื่อง การค้นพบสไตล์การเรียนรู้ที่ใช่ ด้วย VARK Model นะคะ แต่ละคนมีวิธีเรียนที่ถนัดแตกต่างกัน และการเข้าใจรูปแบบการเรียนรู้ของตนเอง จะช่วยให้เราเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสนุกกับการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ
ตัวแรกคือ V Visual Learning หรือการเรียนรู้ได้ดีด้วยการมองเห็นค่ะ นักเรียนที่ถนัดเรียนรู้ด้วยวิธีนี้จะชอบดูภาพ แผนภูมิ กราฟ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ เพราะภาพจะช่วยให้เข้าใจและจดจำได้ง่ายขึ้น
และตัวช่วยสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้ผ่านภาพ ครูขอแนะนำไอเทมที่จะช่วยให้นักเรียนจดจำเนื้อหาได้ดีขึ้น นั่นก็คือการทำ Mind Mapping สรุปเนื้อหาเป็นภาพ หรือการใช้ปากกาสีเพื่อให้จดจำเนื้อหาได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปคือ A Auditory Learning หรือการเรียนรู้ได้ดีผ่านการฟังค่ะ นักเรียนที่ถนัดการฟังจะเข้าใจได้ดี เมื่อมีคนอธิบาย ฟังบรรยาย ฟังเพื่อนเล่า หรือแม้กระทั่งการพูดทวนออกมาเป็นคำพูดของตัวเองค่ะ
ตัวต่อมาคือ R Reading Writing Learning การเรียนรู้ได้ดีผ่านการอ่านและเขียนค่ะ นักเรียนกลุ่มนี้จะถนัดเรียนรู้ด้วยการอ่านตำราและจดบันทึก รวมถึงการเขียนสรุปเป็นข้อๆ หรือทำโน้ตสรุป และการอ่านและเขียนจะช่วยให้จำได้แม่นยำขึ้น
สุดท้ายคือ K Kinesthetic Learning การเรียนรู้ได้ดีด้วยการลงมือทำจริงค่ะ นักเรียนที่ถนัดรูปแบบการเรียนรู้นี้ จะเข้าใจได้ดีที่สุดเมื่อได้ทดลองทำกิจกรรม เล่นบทบาทสมมุติ หรือใช้ร่างกายในการเคลื่อนไหว
ทุกวิธีที่พูดมาทั้งหมด ไม่มีแบบไหนดีกว่า หรือด้อยกว่ากันเลยนะคะ เพราะทุกสไตล์ล้วนมีคุณค่าเท่ากันค่ะ สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้จักตัวเองว่าเราถนัดแบบไหน และเลือกใช้วิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตนเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน จากการที่ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องสไตล์การเรียนรู้ที่เหมาะกับตนเองไปแล้วพอจะบอกครูได้ไหมคะ ว่านักเรียนแต่ละคนมีสไตล์การเรียนรู้แบบไหนกันบ้าง แต่ถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าสไตล์การเรียนรู้แบบไหนที่ใช่สำหรับเรา ครูก็มีตัวช่วยดีๆ จะมาแนะนำนักเรียนทุกคนค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันต่อเลย
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรับชมแอนิเมชันเรื่องค้นพบสไตล์การเรียนรู้ที่ใช่ด้วย VARK Model เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนค้นพบสไตล์การเรียนรู้ที่ใช่ในแบบของตัวเองกันหรือยังคะทีนี้นะคะครูเชื่อว่าอาจจะยังมีบางคนเนาะที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอะถนัดการเรียนรู้แบบไหนกันแน่นะวันนี้นะคะคุณครูก็มีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเรามีความถนัดทางการเรียนรู้แบบไหนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก็นักเรียนก็สแกน QR code นี้เลยนะคะเป็นแบบสำรวจออนไลน์กันนะคะเราจะมาทำแบบสำรวจออนไลน์ไปพร้อมกันนะคะแบบสำรวจออนไลน์นี้นะคะก็จะช่วยทำให้นักเรียนเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นเนาะว่าเรามีสไตล์การเรียนรู้แบบไหนที่ใช่สำหรับเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ แบบสำรวจสไตล์การเรียนรู้อันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 15 ข้อนะคะ แต่ละข้อนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะเลือกตอบตามความเป็นจริง ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำการสแกน QR code แล้วเมื่อกี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างของการให้กรอกชื่อชั้นเลขที่นะคะ นักเรียนก็ทำการกรอกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดทำแบบสำรวจได้เลยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งหมด 15 ข้อ สมมุติว่าคุณครูทำครบแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ก็คือแบบสรุปนะคะ อย่างของคุณครูนะคะ สรุปได้ว่าคุณครูเนี่ยเรียนรู้ได้ดีผ่านการมองเห็นด้วยภาพนะคะ แล้วของนักเรียนนะคะ เป็นการเรียนรู้ได้ดีผ่านแบบไหนกันบ้าง ก็อย่าลืมเอาผลลัพธ์ที่ได้อันนี้นะคะ ไปลองปรับประยุกต์ใช้กับการเรียนรู้ของตัวเองในห้องเรียน หรือว่าการเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้ หวังว่าทุกคนนะคะก็จะได้รู้จักสไตล์การเรียนรู้ของตัวเองกันแล้วเนาะว่าเราถนัดที่จะเรียนรู้ในแบบไหนกันบ้างนะคะ สิ่งที่คุณครูอยากจะฝากเอาไว้นะคะ มี 2 เรื่องนะคะ เรื่องแรกนะคะ นักเรียนสามารถเอาทั้ง 4 รูปแบบที่ได้เรียนในวันนี้เนาะไปปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทของรายวิชาอื่นๆ หรือให้เข้ากับตัวเองได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีวิธีการไหนตายตัวว่าเราจะต้องใช้วิธีการนี้ในการเรียนรู้เสมอไปเนาะและเรื่องที่2นะคะที่อยากจะฝากนักเรียนทุกคนก็คือเราไม่ได้ไม่เก่ง และเราไม่ได้โง่นะคะ นักเรียนเราเพียงแค่ยังไม่เจอการเรียนรู้ที่ใช่ในแบบของเราเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับวันนี้การเรียนการสอนรายวิชาแนะแนวของครูแป้งก็จบลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ